สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะจะมาแนะนำการเปิดไพ่ทายใจ จะเป็นการเปิดไพ่ทายใจหรือจะเรียกว่าเปิดไพ่อ่านใจคนก็ได้นะ ลองดูเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้ เปิดไพ่อ่านใจ จะใช้ไพ่ทั้งหมด4ใบในการอ่าน จะอ่าน8ใบก็ได้ จะอ่าน4ใบก็ได้ หรือจะอ่าน8ใบ ถ้า8ใบก็สั้นหน่อย ถ้าจะเอาข้อมูลเยอะหน่อยก็เป็น8ใบ แต่เดี๋ยววันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กัน จะเป็นแบบ4ใบ เราจะมาดูกันนะว่าไพ่4ใบสามารถอ่านใจได้แม่นยำไหม เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ โอเค อาจจะตรงหรือไม่ตรงไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันนะ ถ้าตรงก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าไม่ตรงก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้กันไปนะครับ เปิดไพ่อ่านใจ โอเคละ ใบที่1ใบที่2ใบที่3นะ 1 2 3 1 2 3เนี่ย จะเป็นดังนี้ แล้วใบที่4เราจะใช้แค่4ใบ1คือสิ่งที่ผ่านมานะ1คือสิ่งที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ผ่านมา2คือปัจจุบัน3คืออนาคตกำลังจะเกิดขึ้น และใบที่4คือ message จากไพ่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใบที่1เป็นอดีต สิ่งที่ผ่านมาแล้ว ที่ผ่านมาแมปที่ผ่านมาหยกๆนี่แหละ เรามาดูกันที่ผ่านมาเป็นยังไง กำลัง ตัดสินใจ สองดาบคุณก็อาจกำลังบล็อกหรือถูกบล็อกปิดกั้นโดนปิดกั้นกำลังตัดสินใจ keyword ประมาณนี้นะ ไม่รู้ว่าไปโดนใครบล็อกมา ไม่รู้ว่ากำลังตัดสินใจเลือกไม่ได้กำลังตัดสินใจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสองดาบ อดีตที่ผ่านมากำลังคิดที่จะตัดสินใจหรือถูกใครบล็อกไว้ ถูกปิดกั้นในความรู้สึก ปัจจุบันเป็นยังไง โอ้โห นั่งเศร้าเลยใช่ไหม รำลึกถึงแต่สิ่งดีๆรำลึกถึงแต่สิ่งที่ผ่านมาของรักของหวงราชินีถ้วย อาจจะโดนบล็อกแล้วคุณก็มานั่งไถโทรศัพท์ดูเมื่อไหร่เขาจะ เขาเรียกว่า unblock ใช่ไหม คุณอาจจะส่งข้อความไปหาเขาแล้วคุณก็เฝ้ารอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความกลับมาหาคุณ คุณกำลังตัดสินใจที่จะเลือก คบ หรือจะไปต่อมันมีเกณฑ์ของการตัดสินใจแต่คุณก็นั่งเฝ้าดูอยู่ว่า สิ่งที่รักสิ่งที่หวงสิ่งที่เป็นมันจะเป็นยังไงต่อไป แต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ยเหมือนกำลังคุณรอข้อความนะรอข้อความจากใครบางคนหรือคุณรอให้เขาเปิด อันบล็อกคุณ หรือว่ากำลังรอข้อมูลมา ประมาณนี้นะโอเคเรามาดูอนาคต อนาคตเป็น8เหรียญ มันก็ต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองทำต่อไปอ่ะ บางคนอยากจะ บางคนกำลังรอรับข่าวดี แต่ในขณะที่รอคุณก็ต้องทำในสิ่งที่ มีหน้าที่อะไรก็ต้องทำไปอ่ะ แทนที่จะนั่งรออยู่เฉยๆอ่ะ เพราะว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือสิ่งที่อนาคตอ่ะ มันก็บอกว่าคุณก็ได้ทำตามหน้าที่ ถ้าคุณกำลังรองานอยู่ ไปสมัครงานไว้แล้วรองานอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะ ติดต่อกลับมา8เหรียญนั่นคือคุณได้งานทำ ถ้าคนไปสมัครงานไว้มีโอกาสได้งานทำแน่นอน แต่ถ้าในเรื่องของความรักถ้าคุณดู2ใบเนี่ย คุณกำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรอยู่เนี่ยในมุมมองของความรักอะ มันก็จะได้กลับไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำเหมือนเดิมอะ โอกาสที่เขาจะปลดล็อก โอกาสที่เขาจะ ส่งข้อมูลเมสเสจมาหามันก็มี นะแต่ดูจากตรงเนี้ย ในความรู้สึกที่สัมผัส เป็นเรื่องงานนะผมดูว่าเป็นเรื่องงาน คนส่วนใหญ่ในที่นี้น่าจะเป็นใน เรื่องของการทำมันรอจังหวะรอโอกาส รออยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วได้ทำ เนี่ยสั้นๆข้อมูลประมาณเนี้ย อยากทำอะไรแล้วได้ทำนะ3ใบเนี้ยบอกมาประมาณเนี้ย3อยากทำอะไรนะ ในช่วงเนี้ยได้ทำ เรามาดูข้อความเมสเสจกัน เมสเสจคืออะไรข้อความที่ไพ่บอกมาคืออดทนรอคอยอีกนิดนึงนะ บอกว่าราชินีเหรียญปัจจุบันตอนเนี้ยที่เธอกำลังนั่งดูถ้วยอยู่เนี่ยเธอกำลังนั่งรำลึกนึกถึงกำลัง นั่งภาวนาอ้อนวอนอยู่เนี่ย นั่งกำลังคิดทบทวนกำลังนั่งรออะไรสักอย่างเนี่ย แมสเซจบอกมาว่าอดทนรอคอยอีกนิดหนึ่งนะสำเร็จแน่นอนเพราะว่าไพ่อนาคตคือ8เหรียญคุณได้ทำ เป็นไพ่มันเป็นไพ่ของการทำงานมากกว่านะ ถ้าเป็นไพ่ความรักก็รออีกนิดหนึ่งอะ อดทนรอคอยนิดหนึ่ง ถ้าเป็นไพ่งานก็อดทนรอคอยแต่ถ้าเรื่องการเงิน ช่วงนี้อาจจะเงินช็อตเงินไม่พอใช้ แต่ขอให้รอจังหวะนิดหนึ่งอะรอเจ็ดหนึ่งคุณมีเงินใช้แน่นอนคุณจะมีงานเข้ามาทำให้คุณมีเงิน โอเคไหมนักเรียนนักศึกษา ไม่น่างงนะทบทวนอีกนิดหนึ่งนะ อดีต ที่ผ่านมา ปัจจุบัน ที่เป็นอยู่อนาคตกำลังจะเกิดขึ้น แมสเสจข้อความที่ส่งมาคืออะไร ทีนี้เราก็มาใส่เชื่อมโยงกับความหมายของภาพ จากภาพเนี้ย4ใบเนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของการงานหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังอดทนรอคอยเฝ้ารอคอยอยากจะได้รับข่าวดีอยากจะได้ ข้อมูล อนาคตคุณได้ทำคุณได้สิ่งนั้น สมดังรอคอยแน่นอน รองานก็ได้งานรอความรักก็ได้ความรักรอเงินก็ได้เงินแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยแมสเสจคือบอกว่าให้อดทนรอคอยอีกนิดหนึ่ง The Star มันไม่ได้อะไรรวดเร็วปื๊ดป๊าดขนาดนั้น ถามว่าระยะเวลา The Star มันแค่ไหนล่ะ ก็ประมาณผมตีให้ประมาณไม่เกิน1เดือนถึง3เดือนถ้าสิ่งที่คุณตั้งใจมุ่งหวังไว้7เร็วสุดก็7วัน7วัน1เดือน2เดือน3เดือนนะอยู่ในเกณฑ์นี้ไม่เกิน3เดือนแน่นอน แต่มันต้องทำด้วยนะไม่ใช่นั่งรออย่างเดียวไม่ใช่นั่งรออย่างเดียวในระหว่างที่รอเราก็ต้องหาอะไรทำไปด้วยไปพลางๆก่อนอย่าปล่อยให้เกียร์ว่างอย่าปล่อยให้เวลามันว่างๆเปล่าๆมันเวลามันก็เดินไปของมันเรื่อยๆนะ โอเค จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ